หนักประคองน้องเคยต่างเอาหัวมาเกยขึ้นนา ไอ้แหวน วิ่งลัดลงชนะ เห็นทีว่าจะไม่ไหว ฝีมือมันแม่นยิงพอเหมาะ ลูกปืนมันเจาะ ตรงใจ ไอ้แหวนมึงมีภาพเปล่าภาพเลือดมาดิ อย่าเป็นไรเนี่ยแหวนกูขอโทษ ไอ้แหวน
ที่สถาน หัวใจระทึก ให้แหวนได้
ไอ้แหวน
กลับ
แข็งใจไว้แหวนอย่าเป็นอะไรนะวะ
ผมฝากเนียนด้วยนะพี่นะ พอเดือทรัก ลินไหล หน้าซีดผาด
ไอ้แหวน
แห้งผืด แหวนมอง
แหวน
เห็นเลือด
อย่าเป็นอะไรนะไอ้แหวน
ตาลาย
ไอ้แหวนมึงอย่าเป็นอะไรนะไอ้แหวน
พี่
ไอ้แหวน
เขาเตือนแกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้แกมา
เออไอ้แหวน กูขอโทษ กูผิดเอง ถ้ากูเชื่อมึงตั้งแต่ที่แรก เรื่องแบบนี้มันคงไม่เกิดขึ้นกูขอโทษ ไอ้แหวน
ข้า ถ้าข้าเป็นอะไรไป ข้าฝากไอ้แดงน้อย จำเนียนด้วยนะคุณพี่
ไอ้แหวน ไอ้แดงเนี่ยมันเป็นหลานกู กูสัญญาว่ากูจะเลี้ยงมันกูไม่ทิ้งมันอยู่แล้ว แต่จำเนียนน้องสาวกู มันยังสาวและมันก็ยังสวย มันอาจจะมีผัวใหม่ แต่กูสัญญาว่ากูไม่ทิ้งจำเนียนกับแดงน้อยแน่นอนมึงอย่าเป็นอะไรนะไอ้แหวน
ข้ายังพอมีแรง พี่พาข้ากลับบ้านที
ไปไป
บุญหนักหวังจะพาเจ้าแสวง
รีบไปหาจำเนียนก่อนลูก
กลับบ้านไปหาเนียนได้แดงลูกชาย
ไปเว้ย แข็งใจไว้
และแล้ว
ไอ้แหวน
ดวงวิญญาณของแสวงก็ต้อง
ไอ้แหวน ไอ้แหวน
ออกจากร่าง
ไอ้แหวน
ด้วยวิถีกระสุนปืนของหลานชายของกำนันสอน
ไอ้แหวน กูสัญญาแหวน
ซึ่งเสียใจกับคุณหนักพร้อมด้วย
กูสัญญาว่ากู
ตำรวจ กันหน่อย
จะไม่ทิ้งมันอีกไม่ทิ้งแกน้อย มึงรีบไปหาไม้ มึงรีบไปหาไม้มาแล้ว มาผูกมาหามศพไปแหวน
และแล้วไปต่อ
จะไปหาเมีย
ไปไปไป
รอเลย
ไป ไป โอ้โหพวกมึงนี่ก็ยิงปืนกระสุนจริงๆที่หายมันตายแล้วฮะมันตายแล้ว
ไอ้แหวนตายแล้ว
มันตายแล้วอุ้ยเดี๋ยวก็มา